ขั้นตอนการผลิตถ่านอัดแท่ง 1. นำเศษถ่านไปทำความสะอาด โดยแช่น้ำไว้ 3-4 ชั่วโมง หากก้อนใหญ่แช่น้ำ1 คืน 2. นำถ่านที่ทำความสะอาดนำมาเทกระจายทิ้งไว้ให้หมาด 3. ชั่งถ่าน 10 กิโลกรัม ชั่งตวงตอนแห้งหมาด แป้งมัน 1 กิโลกรัม ผสมถ่านกับแป้งมันให้เข้ากัน
ตามด้วยน้ำสะอาดอัตราส่วนผงถ่าน 10 กิโลกรัม ต่อน้ำ 3 กิโลกรัม
4. การบดถ่านด้วยเครื่องต้องอยู่ในตำแหน่งเกลียวบดและกระบอกบดเสมอ ส่วนปลายกระบดให้หมุนถอยตัวปรับปีกใบบดออกมาก่อน 1 นิ้ว จากนั้นเปิดเครื่องและเขี่ยเศษถ่านลงช่องผงถ่านอย่างต่อเนื่อง แล้วหมุนปรับปีกใบบดเข้า แล้วดูว่าผงถ่านที่บดออกมาละเอียดและนิ่มหรือไม่ จากนั้นก็ล็อกปีกใบบดด้วยน็อตตัวที่ 2 การเขี่ยผงถ่านต้องเขี่ยลงอย่างต่อเนื่องจนกว่าถ่านจะหมด 5. นำถ่านที่บดนวดแล้วไปตากให้หมาด เช็คความชื้นโดยใช้มือบีบผงถ่านเบาๆ แล้วแบมือ หากเป็นก้อนติดกันแสดงว่าความชื้นมากเกินไป และถ้าร่วนแตกแห้งเกินไป ใช่ความชื้นปานกลาง บีบแล้วแบมือผงถ่านจะแตกครึ่งเหมือนไข่ผ่าซีก 6. การอัดถ่าน โดยเครื่องต้องอยู่ในตำแหน่งเกลียวอัดและกระบอกอัดเสมอ ใส่เกลียวอัดใช้ค้อนเคาะเบาๆ ให้เกลียวเข้าจนสุดใส่กระบอกอัด การอัดต้องเขี่ยผงถ่านลงในช่องอย่างต่อเนื่อง หากเขี่ยผงถ่านไม่ต่อเนื่อง ถ่านจะออกมาไม่ต่อเนื่องและจะไม่แน่น 7. การเช็คถ่านที่อัดออกมาว่าแน่นหรือไม่ ให้บีบเบาๆ จะมีแรงต้านเล็กน้อย ถ่านจะไม่แตก หากแตกง่าย คือถ่านไม่แน่นและมีความชื้นมาก ลดความชื้นโดยเอาผงถ่านแห้งมาผสมหรือใช้แป้งมันมาผสม อย่าใส่แป้งเยอะจะมีควันและแสบตา 8. ถ่านที่อัดออกมาแล้วต้องทิ้งไว้ให้เซ็ตตัว1คืน ป้องกันถ่านแตกร้าว แล้วค่อยนำไปตากแดดประมาณ 3-4 วัน